สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้วันที่ยี่สิบสองค่ะเดือนพฤศจิกายน ปีหกหกค่ะ เบิ่งค่ะ เบิ่งอัปเดตต้นไม้เฮาเนาะค่ะพี่น้อง ต้นไม้ใหญ่ มือใหญ่เว้นค่ะไม้หัวหัวหลีปล่อยไม้แล้วพี่น้อง เพราะว่า ลม ลมเฮ็ด ให้ไม้เฮาอ่อนสีกับไม้ไผ่นะคะจนเป็นแผลเนาะค่ะเนาะเฮาก็เลยปล่อยไม้จ้ะ เป็นแผล ที่แรกเฮาว่าเฮาสิบ่อยากให้ต้นไม้ดินมันบ่แม่นค่ะนี่เป็นแผลเลย แต่ก็บ่เป็นหยังค่ะ ต้นใหญ่ค่ะพี่น้อง ข้อขาพี่น้อง ผิวเขาจะเนียนเลยค่ะ ผิวเนียนสวยโค่นเขาค่ะพี่น้อง โค่นค่ะ ผิวเนียนสวยค่ะพี่น้อง ใหญ่แล้วใหญ่เลยค่ะพี่น้องเอ้ยปลูกง่ายให้ ถ้าถือดิน ถ้าดินดีนี่ค่ะ ผสมเหนียวจักหน่อยนี่ เขามักมักค่ะ มักดินเหนียว ไส้ก็มักคือกันค่ะ แต่ว่ากะ มันจะเจริญเติบโตช้ากว่าดินเหนียวเนาะค่ะ อันนี้ เราเอาดินมาถมมันจะมีออกเหนียวเหนียว เขาก็เลยโตไว้ค่ะ อันนี้สามปีแล้วเด้พี่น้อง ปลูกต้นไม้มีแต่ได้กับได้ค่ะพี่น้องบ่มีเสียเนาะค่ะ ได้ทั้งอากาศได้ทั้ง ภาวะโลกร้อนเนาะค่ะ บ่มีเสีย มีประโยชน์ได้ทุกด้านค่ะ คือว่า โลกเฮาถ้าบ่มีต้นไม้ก็อยู่บ่ได้ค่ะพี่น้อง มันจะเป็นโลกร้อนทันทีค่ะ ถ้ามีต้นไม้นี่ แม้นอยู่ข้างบ้านข้างเรือนเฮาเนี่ยค่ะ อากาศก็ดีบริสุทธิ์ บริสุทธิ์มาก ร่มรื่นทำทำให้จิตใจเฮา ไม่หมกมุ่น เฮ็ดให้จิตใจเฮามี มี พลังงาน พลังงานสร้าง สร้างชีวิตให้กับต้นไม้เฮา เห็นบ่ค่ะปลูกไว้นำ ต้นบักนาวค่ะเบิ่งต้นใหญ่ใหญ่ค่ะพี่น้อง ปลูกไว้นำต้นบักนาวเลยค่ะพี่น้อง นี่หากบักนาว นี่โคนมะนาว อันนี้ก็โคนห่วงหัวลี่เห็นบ่ค่ะ ใหญ่ค่ะพี่น้อง เฮามีที่น้อยๆเฮาก็ เฮ็ดจั่งใดเฮาสิสร้างให้มันเกิด มูลค่าและมีค่าขึ้นในสวนเฮาเฮาก็ พิจารณาเอาเนาะค่ะพี่น้องเอาไม้อีหยังมาปลูกหนึ่ง ไม้ยืนต้นของเฮามันก็เป็นแปดปีถึงสิบปีนี่ หนึ่งเฮาก็ได้ อากาศ ได้ออกซิเจนค่ะ เพราะว่าเฮาเวลาเฮา สมมติว่าสิบปีแปดปีถึงสิบปีเราขุดขายเราก็ปลูกทดแทนไว้ค่ะ ปลูกทดแทนไว้เรื่อยๆค่ะพี่น้องอย่าให้มันหมดอย่าให้ป่าหมด ประเทศนะคะ ตัด สมมติว่า ถ้าเรามีที่เยอะเราตัดหนึ่งต้นเราปลูกทดแทนสิบต้นเด้อค่ะพี่น้อง อันนี้คือโลกเขาจะนานอยู่ต่อไปค่ะ มีต้นไม้นี่โอ้ บ่ธรรมดาค่ะ ปลูกไว้โลกค่ะ มันจะเขียวชอุ่มจังซี่ล่ะค่ะเนี่ย ปลูกไว้เลยต้นไม้มีที่ว่างๆปลูกเลยค่ะพี่น้อง เฮ็ดให้สวนเฮามีร่มรื่น อากาศบริสุทธิ์ อยู่กับต้นไม้ จิตใจ ก็ผ่องใส เรายังมีรายได้กับต้นไม้ที่เราปลูกไว้ อนาคตของลูกของหลานเนาะค่ะพี่น้อง เฮามองการไกลเฮาบ่ได้ มอง มือสองมือเนาะค่ะ หนึ่งเฮาเฒ่าไปเรื่อยค่ะพี่น้องอันนี้เฮาปลูกกล้วย เพื่ออุ้มน้ำให้ฮวงหัวลีเฮาค่ะนะเห็นบ่ต้นไม้ฮวงหัวลีเฮาก็ใหญ่ เฮาก็ปลูกกล้วย ปลูกใส่ไปเลยค่ะกล้วยอ่ะ กล้วยหนึ่งเขาจะดึงน้ำ ดึงน้ำอุ้มน้ำไว้นะคะ เฮ็ดให้ต้นไม้เฮา บ่ต้องไปอั่น มีปัญหาเรื่องกับน้ำที่ว่าบ่มีน้ำหดบ่แม่นค่ะเพราะเราปลูกกล้วยไว้นี่ คือเราศึกษาเอาว่าเฮ็ดจั่งใดเราสิ บ่ให้ต้นไม้เรา ให้ต้นไม้เราอยู่ได้วันเถาะเห็นบ่ค่ะมันก็ใหญ่เองมันค่ะ ปลูกไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องแค่ก็ปลูกไปเรื่อยๆค่ะ ปลูกไปจน จนหมดหม่องปลูกเลยค่ะพี่น้องนี่ <laughs> เห็นบ่สวนฉัน สวนฉันหกไปด้วยแนวอยู่แนวกินค่ะพี่น้องมีทุกอย่างเลย จะปลูกกล้วยไว้ทั่วสวนเลยค่ะพี่น้องปลูกไว้เพื่อ อุ้มน้ำให้ไม้ฮวงหัวลี่ค่ะ ค่ะ อากาศดีดีค่ะพี่น้องในสวนอยู่ได้หมดมือค่ะพี่น้อง อยู่ในสวนเฮาอยู่ได้หมดมือค่ะ อืม อากาศดีค่ะพี่น้อง เขียวชอุ่ม แค่เลี้ยวเห็นเขียวชอุ่มก็มีความสุขแล้วพี่น้องเอ้ย มาปลูกไว้ ในสวนก็บ่กว้างดอกค่ะ ทั้งปลูกบ้านทั้งหยังก็สองงานกว่าๆนะคะ ก็ปลูกไว้ เราบ่มีมรดกหยังให้ลูกเราเราก็เฮ็ดจั่งซี้ล่ะค่ะ งามบ่ค่ะ กล้วย อันนี้ ตัดต้นให้มันสั้นลงค่ะมันได้งามค่ะกล้วยก็ได้ ค่ะ ปลูกไว้เรื่อยๆค่ะพี่น้อง นี่ต้นนนนงค่ะเป็นหน่วยแล้วเด้พี่น้องเอ้ย ปลูกปีกายนี่เป็นหน่วยแล้วพี่น้องเอ้ย งามบ่ค่ะพี่น้อง อากาศดีดี เห็นบ่ค่ะ ปลูกข้าวเดียวก็ใหญ่ค่ะพี่น้องบ่ต้องไป คิดยากคิดยากบ่ได้ปลูกค่ะพี่น้องปลูกโลด ศึกษาเอาใน YouTube ก่อน เฮาบ่ฮู้วิธีก็ปลูก เนี่ย ถามเขาเอาก็ได้ค่ะพี่น้อง นี่บักนนนงเป็นหน่วยแล้วค่ะพี่น้องนี่ หน่วยบักนนนงค่ะพี่น้องเคยมีเห็นบ่ คือบักเขียบเฮานี่ล่ะแต่ว่ามันนั่น ตาเขาจะ กำลังเป็นหน่วยค่ะพี่น้อง เป็นหน่วยเดียว กำลังปลูกปีกายด้วยค่ะ นี่ก็ต้นไม้ใหญ่เฮาต้นก้านของเนาะค่ะ ก็ปลูก ซ้ำไว้กับต้นก้านของนี่ค่ะนี่ก็ ก็ใหญ่เด้ค่ะพี่น้องมันก็ใหญ่อยู่เด้ บ่ค่ะ มีผู้ใดอยากได้ต้นก้านของก็มาเอาในเด้อค่ะนี่งามงาม ว่าจะเอาออกจากไม้หัวหัวหลีมัน ต้นมันใหญ่โพดต้นก้านของค่ะมีสองต้นค่ะ มาเอาไปปลูกให้ฟรีค่ะให้ฟรี <laughs> เอาไปปลูกน้ำปั๊ม น้ำทีสาธารณะ เห็นบ่ค่ะสวนเฮาปลูกทุกอย่างค่ะ อันนี้กา ต้นไอ เขาเรียกสาคูจีนนะคะนี่สาคูจีน ไม้หวงหัวลี่ เฮาจะปลูก เห็นบ่ซ่อมเบิ่งบ่ กล้วยเฮาสิอยู่ซุมุมซุแก่เด้อค่ะ เพราะเฮาจะปลูก อุ้มน้ำค่ะเห็นบ่รอบสวนเฮานี่มี มีต้นห่วงหัวลี่จะมีกล้วย ซ่อมเบิ่งบ่ค่ะ <laughs> เราจะปลูกกล้วยไว้อุ้มน้ำรอบสวน เพราะว่าเราจะอุ้มน้ำไว้หัวไหหัวหัวหลีเฮา เห็นบ่ งามค่ะพี่น้องเห็นบ่ค่ะ ปลูกป่านี่บ่มีขาดทุนเลยค่ะพี่น้องมีแต่ได้กำไร มีแต่บักแข้ง มีสุอย่างค่ะพี่น้องเบิ่งเอาให้ภาพบรรยายเนาะ ต้นไม้เฮา ถึงต้นใหญ่ต้นน้อยเฮาปลูก ไปเรื่อยๆค่ะพี่น้อง ไม้ฮวงหัวลี่ไม้ที่แพงที่สุดในประเทศจีน ปลูกเพื่อการส่งออกค่ะพี่น้องไม้สายพันธุ์ สายพันธุ์มาจากประเทศจีนเนี่ยค่ะพี่น้อง สาม สามปีเข้าแก่น ปลูกไว้แล้วค่ะพี่น้องเฮาปลูกแต่ว่าเฮา ถ้าเฮาไปปลูก มองเพิ่นบ่รับประกันว่าสิเขาแก่นบ่เขาแก่นเฮาก็บ่ฮู้ว่าสิเขาแก่นแต่ว่า เฮาก็ศึกษาเอาปลูกที่ ที่เพิ่นรับรองสายพันธุ์เด้อค่ะ บ่แม่นว่า อยากปลูก แม่นไม้ฮวงหัวลี่ก็ไปเอามาปลูกเลยนี่ก็เฮาก็บ่รับประกันว่ามันจะเข้าแก่นหรือบ่เข้าแก่นเนาะค่ะ แต่ถ้าเฮาจะปลูกอีหลีเฮาก็ต้องศึกษาเบิ่งว่า เพิ่นมีใบรับรองสายพันธุ์ จังปลูกเด้อค่ะพี่น้องบ่แม่นปลูกไปแล้วบ่เข้าแก่นสิไป ว่าเพิ่นจั่งซั้นจั่งซี้บ่ได้เด้อค่ะหนึ่งเราต้องศึกษา เบิ่งข้อมูลว่า เพิ่นมีใบรับรองสายพันธุ์บ่ แต่ก็ต้องดูดูดีๆเด้อค่ะพี่น้องเฮาก็บ่อยากให้โดนหลอกเนาะค่ะ เพราะว่าไม้ของเฮานี่ สายพันธุ์ของเพิ่นนี่ สามปีเข้าแก่น เข้าแก่นจริงค่ะ เห็นบ่ค่ะไม่งามค่ะ อยู่ในสวนอากาศดีดีค่ะพี่น้อง นี่กำลังกล้าเบี้ยผักค่ะพี่น้อง กล้าเบี้ยผัก เห็นบ่ค่ะพี่น้อง เราจะปลูกของเฮาซุอย่างนั่นล่ะค่ะ ปลูกไว้จะกินนะคะพี่น้อง นี่บักม่วงก็อยู่ในป่าห้องหัวดีนี่แหละ ในสวนมีแต่อัน แนวอยู่แนวกินค่ะพี่น้อง เริ่มปลูกผัก ปลูกไว้กินค่ะพี่น้องไม่ต้องซื้อเพิ่น ซื้อหลายบ่ไหวดอกค่ะพี่น้องปลูกผักมีสี่ใบเฮาปลูกเฮาก็ บ่ได้ซื้อเพิ่นเนาะค่ะบ่แม่น อันแนวใดก็บ่ปลูกมีแต่อัน ซื้อกินซื้อกินโอ้ยบ่ไหวดอกค่ะพี่น้องอันนี้นางหวานค่ะพี่น้อง นางหวานกับต้นใหญ่ๆค่ะพี่น้อง บ่ค่ะ ปลูกไว้ในหลังบ้านค่ะพี่น้องบ่ได้สกปรกหยังเด้ค่ะ น้ำเฮาอาบเฮาล้างถ้วย มันก็จะงามจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องนี่ก็ปลูกไม้ฮวงหัวหลีไว้ตุนไว้ เทิงกล้วยเทิง ทุกอย่างค่ะพี่น้องเบิ่งเอา บักฮุงฮ้อนเลี้ยนเฮาค่ะพี่น้อง ปลูกบักฮุงตำสมเฮาก็ปลูกบักฮุงกินสุกไว้พร้อมค่ะพี่น้องบักฮุงฮ้อนแล่น อันนี้ก็ฮวงหัวหลีเฮาต้นใหญ่ค่ะพี่น้อง ปลูกไม้ที่มีราคาแพงที่สุดในโลกได้ทั้ง อากาศได้ทั้ง ป่าได้ทั้งออกซิเจนนะคือค่ะพี่น้อง ปลูกหยังก็ซ้ำ ว่าแต่มันได้อากาศได้ ลม เป็นลมเป็นลมเป็น ให้เฮาได้อยู่บ่ร้อนโลกบ่ร้อนก็เอาละพี่น้องเอ้ย เฮ็ดหยังก็ มันก็มีความเสี่ยงหมดนั่นล่ะ แม้นแต่เฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็มีความเสี่ยงค่ะพี่น้อง แต่จะเสี่ยงหน่อยเสี่ยงหลายเฮาก็ หาข้อมูลเอาว่า อันใดมันเสี่ยงหลายกว่ากันอันใดมันเสี่ยงหน่อยกว่ากันเฮาก็ พิจารณาเอาละเนาะค่ะบ่แม่นเฮา ว่าเขาว่าดีก็ดีนำเขาบ่แม่นเด้ค่ะพี่น้อง <laughs> เอาเบิ่งว่าเหตุและผลมันเป็นไปได้ไหม มันแม่นบ่ สิ่งที่เขาเว้ามา